วัสดีครับ ตอนนี้ มาดูทางลงเขากันครับ ป่าธรรมชาติบ้านนาเขาพนมรุ้งครับ ไป ทุกคน เดินทางกันไปครับ ใช้เกียร์ต่ำนะฮะตรงนี้ รถบรรทุกควรใช้เกียร์ต่ำหรือเปล่าใช่ไหม หรือยังไง โอ้โห ชันมากๆเลยครับ อันนี้เป็นมุมกล้องสูงนะครับ อันนี้ลุงช่างเบรกอย่างเดียวครับ เดี๋ยวลุงช่างปิดกุญแจรถเลย ดับรถเลยดีกว่า แล้วก็เปิดกุญแจรถไว้ เผื่อกระตุกนะ <laughs> เสียงล้อรถลุงช่างนะ โค้งตัวนี้มีไฟสัญลักษณ์แจ้งเตือนให้โค้งด้วยนะ โอ้ ชันมากๆเลยครับ เดี๋ยวลุงช่างจะเบรกแต่หน้าอย่างเดียวนะหลังไม่เบรกนะ โอ้โหใช้เกียร์ต่ำนะฮะตอนนี้ฮะ ลุงช่างเคยเอา RC มานะ Suzuki RC นะ มีแต่เบรกหน้านะ เอาไม่อยู่จริงๆครับอัดสองอ่ะ ลากเกียร์ด้วยเบรกด้วยเอาไม่อยู่จริง เอาขาลากด้วยยังไม่อยู่เลย นี่ โอ้โห ชันมากๆเลยครับ นี่ลุงช่างเบรกหลังเบรกหน้าเลยนะตอนนี้ แต่ไม่ได้ลากเครื่องนะ เบรกอย่างเดียวฮะเอาลุงช่างดับเครื่องรถ โอ้โห ชันมากๆเลย เนี่ยถ้าได้ กลับทางเดินแล้วเราถ่ายวีดีโอนี้สวยมากเลยนะ เนี่ยตรงนี้แหละที่ลุงช่างเตลิดเลยนะตรงนี้ลงข้างๆนี่เลยอ่ะ นี่ฮะนางรองราชสีมา100 กว่ากิโล มีร่มงี้ดีหน่อยครับไอตอนมาจากบ้านโอ้โหร้อนจนโอ้โห ก็ร้อนเลย วันนี้มีร่องน้ำอย่างดีเลยฮะ ให้น้ำป่าได้ไหลนะ ได้ไม่เกาะไม่กัดเซาะไม่กัดอะไรครับเนาะนี่ฮะ ไอตรงหมุนๆนะ ใช้เกียร์ต่ำนะ low gear USC อะไร UC low gear นะฮะ ช่างไม่เป็นภาษาอังกฤษเลย อ่านมั่วๆนะครับ อย่าว่ากันนะครับ ห้ามแซงครับ ตรงนี้ห้ามแซง ห้ามแซงขวา ใช้เกียร์ต่ำกว่า ลูกช่างเบรกอยู่เนี่ย เบรกทั้งหน้าทั้งหลัง โค้งอันตรายนะ พาลูกหลานกลับฝั่งนี้ขอลูกหลานเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ โอ้โหดูเฉลิมพระเกียรติป้ายเริ่มเทิมเลยตัวนี้ สวยงามมากเลยครับ ว้าวในจุดชมวิวสวยมากเลย พนมรุ้ง โอเคครับผม ลุงช่างก็จะทำการ ปิดคลิปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะยาวลงไปยาวมากเกินไป อัพลง YouTube ยากอีกนานนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับพี่ๆนะ เพื่อนๆน้องๆทุกคนเด็กๆเข้ามาดูก็ พา พ่อแม่มาดูด้วยนะตายายมาดูด้วย <laughs> รถตามมาข้างหลังนะ โอเค น่าจะมาเที่ยวของเรากันเรา โอเคครับ เดี๋ยวลุงช่างจะปิดคลิปแล้วนะครับ ไปค่ายทหาร หรือค่ายอะไร ช่างมอง ช่างไม่ค่อยอยากถ่ายนะครับ เพราะว่า โควิด อะไรนะ ไม่อนุญาตให้ถ่ายอะไรเงี้ยช่างก็อาจจะมองไม่เห็นป้ายอะไรเงี้ย มันเป็นที่ราชการ เราไม่รู้เราก็อย่าไปถ่ายนะครับ อย่าถ่ายโดยไม่รู้ ครับผม สวัสดีครับ นี่ฮะเจอไป เกือบล้มนะ